สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับช่อง สตร๊องเกอร์ นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันพระเนาะแล้วก็ผมมีเวลาว่างสักนิดนึงนะผมก็เลยมาทำคลิป ขอเลขมงคลกับขุนแผนของหลวงปู่ทิมนะครับผมนะซึ่งหลายคนก็เรียกร้องมาทักไลน์มา อยากจะให้จุดสักทีนะครับมันก็เลยอ่ะ ไหนก็ว่างแล้วก็เลยมาทำให้แล้วกันครับก็ คลิปแนวนี้นะผมก็จะมาขอ ขุนแผนขอเลขกับขุนแผน องค์ที่ผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนได้ชมกันแล้วนี่คือองค์นี้เลยครับเป็น ขุนแผน เนื้อเหลืองนะผมเนื้อเหลือง ข้างด้านหลังฝั่งพระกริ่งนะครับก็เป็นพระที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้บ่อยที่สุดนะ <laughs> องค์นี้ก็คือจะใช้บ่อยนะครับผมนะ แต่ก็หลังๆมาไปคล้ององค์อื่นซะนานหลายเดือนนะองค์นี้ก็ไม่ค่อยได้คล้องเลยไม่ค่อยได้ขออะไรเลย พอดี นึกขึ้นได้ว่าองค์นี้ผมยังไม่เคยขอเลขเลยเนาะก็เลยลองดูแล้วผมลองดูนะ จุดประสงค์ของผมที่ผมมาขอในวันนี้ก็คือผมจะขอทุน นะจากหลวงปู่ทิมนะขอให้ได้ทุน มาสักก้อนหนึ่งมาอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าการ์ดจอเริ่มจะไม่ไหวแล้วเนาะก็ การ์ดจอใบก็ประมาณ 20,000 นะผมนะประมาณ 20,000 นะผมก็ไม่หวังอะไรมากขอสัก2ตัวตรงๆ <laughs> ไม่รู้หลวงปู่ท่านจะให้หรือเปล่านะเพราะว่าช่วงหลังนี่ผมทำบาปเยอะเหลือเกินนะครับนะ มันเป็นผิดศีลหลายข้อเลยครับก็เลย การขอก็เลยไม่ค่อยจะได้สมหวังเท่าไหร่นะครับแต่ว่านะผมนะก็งวดที่แล้วก็โดนมานะแต่ผมไม่โดนนะแต่แฟนโดน เพราะคราวก่อนผมก็ไม่ได้ถ่ายทำลงคลิปนะแต่ก็จุด แบบว่า จุดขอเลขแหละนะแล้วก็ให้แฟนมาอธิษฐานแล้วผมอธิษฐานด้วยนะ ผมว่าได้ตัวเดียว <laughs> โดนได้เลข2ตัวเดียวนะแต่แฟนอ่ะเขาจุดเขามาอธิษฐานนะแล้วอธิษฐานว่า ก็คือมาอธิษฐานขอเลขแหละแต่นี่เขาไปนอนแล้วก็ฝันนะฝันว่ามีเด็กผู้ชายนะเด็กผู้ชาย นะเอาพระมาให้2องค์นะครับเป็นพระพุทธรูป2องค์ นะครับเขาก็บอกผมนะแต่ผมก็ตีไม่ค่อยเก่งเนาะไม่รู้ตีไงแต่เขาไปตีว่าพระก็เลข9ใช่ไหม2องค์ก็คือ2องค์ <laughs> เขาก็โดนไปแล้วก็พอได้ค่ากับข้าวได้ค่ากับข้าวเนาะ ก็มันเป็นดวงของเขาเนาะเขามาขอ นะมาขอจากที่โต๊ะแบบนี้ผมก็ตั้งโต๊ะแบบนี้แหละครับนะเขาก็มาขอแล้วก็ได้โชคได้ลาภไปนะแต่ผมก็โดนเลข2ตัวเดียว <laughs> โอเคมาเรามาดูกันว่าเนี่ย เวลาผมไหว้ก็จะไหว้ด้วยธูป5ดอกนะเป็นการไหว้บูชา หลวงปู่ทิมแล้วก็บูชาขุนแผนพ่อพายและแม่ส้มเนาะ5ดอก อ่ะแล้วนี่ก็จะเป็น ผลไม้ขนมหวานนะผมนะ ใครที่มีงบเยอะก็สามารถจัดเต็มโต๊ะได้เลยนะครับนะ อันนี้ผมงบน้อยผมก็เลยมั่วไหว้ตามกำลังนะผมนะจะมีน้ำแดง นะครับ โอเคมาเราเข้ามาจุดกันดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลานาน ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมจุดธูปแป๊บนึง สาธุหลวงปู่งวดนี้ขอ2ตัว ตรงๆนะหลวงปู่ผมจะขอทุนสักก้อนหนึ่งเอาไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะครับหรือ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ ลำบากหรือว่าเห็นเลขก็ขอให้เพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วที่ติดตามช่องนี้ที่เป็นแฟนคลับ FC ช่องนี้ขอให้ได้รางวัลสักก้อนหนึ่งครับนะเอาเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันนะขอหลวงปู่ช่วยประทานโชคลาภเป็นตัวเลขนะครับสัก2ตัวผ่านธูปดอกนี้ให้ด้วยเถิดสาธุ มาปักเลย โอเค นะครับ ขออนุญาตนะพอดีผมรีบก็เลยไม่มีเวลาตั้งกล้อง2ตัว แต่ผมว่าเพื่อนๆก็ไม่อยากจะดูผมโม้ <laughs> นะอยากจะดูเลขมากกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามซูมเข้าไปให้ใกล้ๆเลย นะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนขออนุญาตนะ วันนี้ขุนแผนเป็นองค์ที่ผม ชอบมากที่สุดนะผมนะก็คือเป็นองค์ที่ทำให้ผมนะโกนกระวายนอนไม่หลับเป็นเดือนนะผมนะกว่าจะได้มานะครับ ก็ เป็นองค์ที่หวงครับแล้วก็ประกวดได้ที่1มาด้วยนะ เป็นองค์ที่หวงและรักที่สุดแล้วครับองค์นี้ ก็เรามาขอดูนะครับเผื่อได้ นะครับองค์ที่ผมเคยเล่าว่าองค์นี้แหละที่ว่า เราไปใช้ในทางที่ผิดเนาะแล้วก็มันเข้าตัวนะครับนะองค์นี้ นะครับก็คือขอได้อย่างที่ใจต้องการแล้วแต่ว่า ขอมากเกินไปมันก็เข้าตัวเนาะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ กล้องไม่ยอมโฟกัส <laughs> เอ๊ยยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เพื่อนใจเย็นเดี๋ยวผมพยายามโฟกัสให้อยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวโฟกัสมันใหญ่เกิน มาละ นะเพื่อนก็ลองดูนะ ตาดีได้ตาร้ายก็เกือบได้ <laughs> เนาะก็ผมก็เป็นคนอย่างนี้นะพูดแล้วตลกมุก ตัวเอง <laughs> นะครับคือหลายท่านครับก็ผมเคยจุดมาหลายคลิปก็มีตรงมั่งเฉียดมั่งแล้วแต่ส่วนใหญ่จะเฉียดนะครับแต่ก็ให้เกือบทุกงวดนะครับแต่ว่าเราเอาไม่ได้เองแค่นั้นเอง อย่างที่บอกนะผมคือถ้าใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าบางทีเราจุดธูปของเนี่ย บางทีเราก็ต้องเอาไปแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกเอ้ยทำไมเลขนี้มันนั่นมันอาจจะมีเหตุ บังเอิญนะที่ว่าท่านเหลือรู้สึกแปลกๆอ่ะนะมันทำให้ท่านต้องบวก1ลบ1หรือว่าสลับกับหัวกับหางอะไรประมาณนี้มันจะทำให้ท่านถูกก็อย่างนี้แหละครับนะมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้แหละ หลวงปู่ท่านไม่ให้ตรงๆหรอกครับผมนะ ท่านถ้าให้ตรงๆมันจะผิดศีลผิดอรหันต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องไปคิดเอาเองบ้างนะหลวงปู่แค่ชี้นำนะเราแค่ทำตาม นะ แต่อย่างผมก็บวกไม่ให้เป็นนะผมนะ หลวงปู่ให้มาอะไรก็ซื้ออย่างนั้นเลยครับ <laughs> นะบางทีก็อย่างบางทีที่บอกครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาผมก็อาจจะ บวกไปเงี้ยแต่ว่าปีก่อนนะผมนะผมโดน ร่วมกับแฟนด้วยแล้วก็ทั้งปีนะก็12งวดประมาณ11 12จำไม่ได้นะน่าจะมีหวยลาวด้วยแล้วก็หวยฮานอยครับ แต่ปีนี้งวดแรกแฟนโดนไปแล้วนะโดนไป1งวดละนะเลข92นะ อย่างที่บอกก็คือ แฟนผมก็มาขออธิษฐานในห้องนี้นะครับตอนจุดธูปเนี่ย แล้วก็เขาก็ไปนอนแล้วแล้วก็มีเด็กมาเข้าฝันนะ เข้าฝันแล้วก็พระมาให้นะให้2องค์เป็นพระพุทธรูปนะเป็นพระพุทธรูป2องค์ นะนางก็เลยไปตีเป็นพระพุทธรูปก็9เนาะ2องค์ก็2เนาะ9 2ตรงๆเลย นะก็ได้ค่ากับข้าวอยู่ครับผมนะ โอเคครับผมมาพูดถึงพระขุนแผนองค์นี้หน่อยก็ เป็นกระแสนะผมนะหลายคนบอกเอ้ยพระปี17ไปฝังหลังขุนแผนได้ยังไง ผมคลิปอย่างนี้นะผมทำมาไม่รู้กี่รอบทำจนเยอะทำจนเบื่อ น่าจะ10 กว่าคลิปแล้วแหละนะที่เกี่ยวกับ มาฝังหลังได้ไงเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยไปย้อนดูแล้วนะพอเขามาเห็นปุ๊บอ้าวมาฝังหลังได้ไงมันแปลกอะไรไง คืออันที่จริงมันก็ถ้าจะพูดแบบรวบรัดเลยนะก็คือพระกิ่งเขาสร้างมาก่อนแล้วนะสร้างมาตั้งแต่ปี1213เนาะแต่เนี่ยเวลาพระที่มีตำหนิหรือไม่สวยหรืออะไรแบบเนี้ย หรือพระที่เหลือนะครับ พอมาสร้างขุนแผนในปีถัดไปอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยเอามาฝังเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมนะเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็หลักฐานนะการฝังก็นะครับคือเด็กที่เขาอ้างว่าเขาหลวงปู่รักที่สุดเนี่ยเป็นคนกดเองนะครับนะเป็นคนฝังเองกับมือนะครับนะ ใครไม่เชื่อก็ลองไปย้อนดูในคลิปได้เลยนะผมตัดต่อให้ดูหลายหลายครอบแล้วนะ ว่าคือเขาก็เป็นคนพูดเองบอกว่า เมื่อก่อนพระไม่มีราคาผมนั้นแล้วพระเหลือนะมันอยู่เต็มกระสอบอะไรเนาะเขาก็เลยเอามาฝังกันนะเพราะพระไม่มีราคาเมื่อก่อนนะ เขายังพูดอีกว่า ถ้ารู้ว่ามีราคาเขาไม่มีใครเอามาฝังหรอกถูกไหมครับเนาะ แต่อย่างว่าคือพระของแท้นะชาวบ้านก็เล่นกันไม่แพงนะ แค่หลักพันหลักหมื่นนะเซียนห้างเขาเอาไปปั่นกันนะผมเอาไปปั่นกันเป็นหลักล้านนะแล้วก็เป็นพระไม่ทันนะครับ คือถ้าใครอยากรู้เรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับมหากาพย์แบบนี้นะถ้าใครยังไม่รู้สามารถ เข้าไปติดตามนะครับในเพจของลุงสมศักดิ์ นะซึ่ง ตลาดซอย3เท่านั้นนะครับมีเขาก็มีบอกอยู่แล้วก็ในเพจหลักของ เรื่องบ้านค่ายนะครับผมนะเพจนี้เป็นเพจใหญ่นะเป็นเพจของบรรดาอาจารย์หลายท่านที่เขาทานหลวงปู่กันนะผมนะแล้วก็เขามีข้อมูลที่เขาค้นหาสืบค้นมาจน เอามาหักล้างได้ทุกอย่างนะผมนะแล้วก็เป็นข้อมูลจากความจริงนะผมนะ ไอ้ที่ผมแปลกใจอยู่อย่างนะครับนะ พวกสายห้าง17เขาบอกว่าเนี่ย เขามีรูปคู่ถ่ายกับหลวงปู่ พระต้องเป็นพระแท้สิถูกไหม ถ้าเพื่อนลองสังเกตดูดีก็เขาจะมีรูปถ่ายที่ว่าถ่ายหมู่ถูกไหม อันนี้ก็คู่กับหลวงปู่ถูกไหม มันจะมีอยู่ประมาณ เกือบน่าจะหลายคนเลยที่ว่าเป็นลูกศิษย์สายดีนะผมนะที่เขา ไม่ไปทางสายห้างนะคือเขาเป็นสายดีแล้วก็ ข้อมูล หลักๆเลยความจริงก็มาจากบรรดาบุคคลเหล่านี้นะครับผมนะ ทำไมไม่ถึงเป็นพระได้บ้างนะทำไมเขาถึงไม่คิดกันบ้างนะทำไมเขาไปเชื่อแค่รูปถ่าย นะไอตอนที่ว่าเด็กสายเลวนะเขามาถ่ายคู่แค่นั้นเอง <laughs> ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่อย่างว่านะก็คือมันแล้วแต่ความเชื่อนะ คือถ้าใครเชื่อแบบนั้นก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่าอะไรนะ ผมเองก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วผมก็พยายามหาข้อมูลความจริงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ แต่อย่างว่านะผมนะเรื่องเงินนะผมนะมันก็ทำให้หลายคนต้องเปลี่ยนไปนะ ก็อย่างทุกอย่างล่าสุดนี้ก็จะมีพวกกลุ่ม ABC นั่นก็โจมตีแล้วบนค่าย นะเหมือนประมาณเหยียบเรือสองแคมนะเหยียบเรือสองแคมนะ ก็คือจะดันพระตัวเองให้มีราคาสูงให้เท่ากับพระเซียนห้างนะ แล้วก็พยายามจะผลักดันให้พิมพ์มีน้อยลงนะครับ ซึ่งมันก็ผิดจุดประสงค์เนาะก็ คือถ้าพิมพ์มีน้อยอ่ะภาพเขาพวกเขาน่าจะหมดไปนานแล้วแหละถูกไหมนะถ้ามาว่าถ้าเกิดจะมีแค่บล็อก ABC แค่นั้นนะพระไม่น่าจะเหลือแล้วแหละนะครับน่าจะหมดไปนานแล้วเนาะแต่ทำไมพระพวกเขายังมีออกมาเรื่อยๆนะถูกไหม แถมยัง หน้าพระก็ยังเปลี่ยนไปมวลสารก็ดูแปลกไปด้วยนะ ถ้าเกิดให้ผมเดานะพูดแบบคร่าวๆแบบเราเดาแบบ ลองแบบตามที่ผมเคยไปหาข้อมูลมานะ พระที่ถอดพิมพ์มาด้วยซิลิโคนแล้วมันจะอ้วนๆหน่อยบวมๆนะครับมันจะดูอ้วนๆท้วมๆ เพื่อนๆก็ลองไปสังเกตในพระของกลุ่มพวก ABC ดูครับถ้าผมก็รู้สึกว่ามันอ้วนๆแปลกๆนะแปลกๆนะครับมันไม่ดูเพียวไม่ดูอะไรเหมือนของ หน้าพระที่ผมเคยเห็นเนาะก็ต้องลองไปสืบค้นดูนะ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องการถอดพิมพ์นะผมแนะนำให้ไปดู ของอาจารย์โอ๊ตนะผมนะท่านเคยลองพิสูจน์มาแล้วนะท่านเคยทำให้ดูแล้วว่าเกี่ยวกับการถอดพิมพ์นะผมก็ติดตามท่านอยู่แล้วก็โอเคนะท่านก็อธิบายได้เข้าใจแบบเข้าใจง่ายเลยว่าการถอดพิมพ์มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย เพื่อท่านไหนสงสัยก็ลองไปดูได้นะผมก็ไปดูมาจากท่านแหละการถอดพิมพ์ด้วยซิลิโคนนะท่านก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยเนาะ โอเคก็มาเข้าเรื่องขุนแผนต่อนะก็ขุนแผนที่ว่าหลังฝังเนี่ย คือพระกิ่งนะผมนะขึ้นชื่อเรื่องครอบจักรวาลนะเกี่ยวกับพุทธคุณอะไรเงี้ยเขาท่านก็จะ ครอบคลุมทุกอย่างนะมันอยู่ที่เราขออยู่ที่เราประพฤติด้วยครับ นะถ้าเราประพฤติดีเราบริสุทธิ์ใจในทุกๆเรื่อง ทำอะไรมันก็ราบรื่นขออะไรก็ขอได้นะผมนะเพราะเราบริสุทธิ์ใจนะมีความบริสุทธิ์ใจค่อนข้างจะสูงนะ ไม่ไปหลอกใครไม่ไปโกหกอะไรเงี้ย นะครับ ผมเองก็บอกตรงเลยว่าผมเองก็มีความบริสุทธิ์ใจ ค่อนข้างจะเยอะนะผมนะแต่ผมก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกมีความคิดที่พิเรนแล้วเป็นคนบาปเหมือนกันนะเพราะว่าบาปของผมนี่หมายถึงความว่า บางทีผิดศีลเงี้ยด่าพ่อเล่าแม่อะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ นะอะไรที่แบบนั่นก็ ไม่ได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะก็เอาง่ายๆก็คือ ดีครึ่งหนึ่งบาปครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมนะ <laughs> พอผม เขาเรียกอะไรไหว้ครูนะขอเข้ามาครูเรียบร้อยนะดีขึ้นมา 100% นะไปด่าพ่อเราแม่คนอื่นอีกทีเอารถหายไปอีกแล้ว <laughs> มันจะเป็นซะอย่างนี้ไงผมนะเป็นคนที่มีความคิดพิเรนหน่อยนะครับ ก็มันก็แล้วแต่คนนะบางคนที่เขาดวงดีอยู่แล้วนะ ได้ขุนแผนไปคล้องนี่ก็นะครับก็ทำให้เสริมดวงเขาดีขึ้นกว่าเดิมนะทำจับอะไรก็ดีหมดจับนู่นก็ดีจับนี่ก็ดีค้าขายก็ดีอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าคนไม่มีดวงอย่างผมเลยไม่มีเลยนะ พอได้มาใช้ครับคือชีวิตมันใช้ง่ายขึ้นมาใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่เคยถูกหวยผมบอกเลยไม่เคยถูกหวย <laughs> นะไม่เคยเลยแต่พอมาเริ่มมาเนี่ยมาใช้หลวงปู่ทิมนะตั้งแต่ของพระลุงศักดิ์เนี่ย โดนประจำแล้วโดนบ่อยนะโดนบ่อยมีอยู่ปีก่อนนู้นที่ปีแรกที่ผมเข้ามา เช่าพระลุงใหม่ๆโอ้โห ปีนั้นโดนแบบทั้งปีอ่ะโดนแบบว่า โหน่าจะประมาณสัก10เท่าไหร่17 18งวดมั้งโดนติดกันนะแต่ว่ามันไม่ติดกันตลอดนะมันติด2งวดเว้นติดงวดโดนหวยฮานอยหวยลาวอะไรเงี้ย แล้วก็มาพอถัดมาอีกปีนึงปีนั้นผม ที่ว่าผมมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่จะทะเลาะกันนะเกี่ยวกับเรื่องพระนี่แหละขอแล้วโดนเข้าตัวนะ ปีนั้นผมไม่โดนหวยนะไม่โดนเลยทั้งปีเลยไม่โดนมีแต่แฟนโดนนะแฟนโดนอยู่3งวด4งวดนะแต่ผมไม่โดนเพราะปีนั้นผม เขาเรียกอะไรทำบาปเยอะแล้วด่าพ่อล่อแม่นะ แล้วก็ไปเผลอลอดใต้ราวผ้าเยอะซะด้วยนะปีในปีนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะบาป เนาะโอเคก็ตอนนี้ก็ อยู่ที่คนบูชานะใครบูชาเป็นก็ได้ดีท่านก็จะขอได้ขออะไรก็ง่ายใช้ก็ ง่ายนะผมเราก็ต้อง ไหว้ทุกวันพระนะ ผมนี่หลังๆมานี่ไม่ค่อยไหว้ไม่ค่อยตรงแล้วผมนะบางทีมันพระมาเงี้ยแต่ผมเลิกงานมาดึกแล้วไงกว่าจะไปซื้อของตลาดแล้วก็วายหมดแล้วนะไม่มีของ เราก็ไม่รู้จะไหว้อะไรแล้วก็เลยบางทีก็กลับมาลืมเงี้ยเหนื่อยลืมก็เลยไหว้ นะ อ่ะโอเค เพื่อนๆพอจะเห็นไหมครับผมก็พอจะเห็นลางๆนะ เหมือนจะเป็นเลข5นะ แต่ผมก็มองยากจริงๆ เพื่อนก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเผื่อใครตาดีเห็นเลข อะไรปุ๊บนะมันจะมีสิ่งบางอย่างโดนใจให้ท่านเห็นไปเลขเรื่องนี้นะท่านก็ลองดูแล้วกัน ถ้าถามผม เหมือนกับหลวงปู่ เดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็นเลข เลข0เอียงข้างหรือเปล่า เลข0หรือเลข7ข้างล่างตัวที่2เป็นเลข7ด้วย บอกตรงมองยากจริงๆ นะครับเดี๋ยวธูปล็อตนี้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อล็อตใหม่มาแล้วนะก็ จะซื้อล็อตดีแล้วอันนี้มันธูปมันไม่น่าจะดีนะมันเลยเลขไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ฮัลโหลครับเมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างแล้วนะก็อยู่ๆไมค์ ก็ตัดไปเฉยเลยนะครับไมค์ไม่ดังนะผมนะทำให้เสียงช่วงท้ายหายไปนะครับ แต่ว่านี่แหละครับมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แหละมันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมาทั้งที่ผมนะเตรียมกล้องเตรียมเซตไว้อย่างดีนะก็อยู่ๆมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ <laughs> ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนะต้องมีอะไรสักอย่างนะครับก็เนี่ยแหละจะเป็นเหตุการณ์ ที่มันรู้สึกแปลกๆขึ้นมานะในระหว่างการถ่ายทำเนาะนี่แหละครับมันทำให้เรา รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแน่แหละนะเพราะฉะนั้นก็ เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์กันดูนะว่าเลขอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะไปลงไว้ ให้ในท้ายคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวจะให้แฟนดูด้วยนะว่าเขาเห็นเป็นเลขอะไรแล้วผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะ ในคอมเมนต์หรือว่าในท้ายคลิปนะเกิดนางกลับมาทันเนาะก็เดี๋ยวจะ เผื่อให้เพื่อนๆได้โชคได้ลาภกันนะครับนะจะได้มีทุน ไปใช้งานนะส่วนผมก็อยากได้ทุนมาอัปเกรดก็อัปเกรดคอมพิวเตอร์เนาะ โอเคครับผมก็ ตอนท้ายก็สรุป เพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ติดตามผมนะก็ฝากติดตามผมหน่อยเนาะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปผมก็จะพยายามหา นะข้อมูล สำคัญข้อมูลจริงๆมาให้เพื่อนได้ชมกันแล้วก็ จะไปหาพระที่สวยนะมาถ่ายทำให้เพื่อนได้ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ